คณะครูบาอาจารย์ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทุกรูปทุกท่าน ธรรมดา มนุษย์เรานั้น มีความ ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ปรากฏขึ้นใน สังขารร่างกายอยู่เป็นประจำ คือความ ไม่เที่ยงแท้แน่นอนนั้นมันเกิดขึ้น ในชีวิตของเรานั้น อยู่เป็นประจำ แต่ว่า เราทั้งหลายทั้งปวงนั้นมี รางวัลของชีวิต ที่ทำให้เรามีความ กระตือรือร้น อยากจะเวียนว่ายตายเกิด อยากจะมี ลาภมียศมีสรรเสริญต่างๆตามธรรมดาร่างกายของเรานั้น ความเป็น เด็ก นั้นก็มีวัยที่สั้น ความเป็นหนุ่มเป็นสาวก็มีวัยที่สั้น ความเป็นหนุ่มเป็นสาวนั้นก็มีความแก่เป็นที่สุด ความแก่ก็มีความตายเป็นที่สุด หรือว่าความร่ำความรวย เมื่อร่างกายแตกตายทำลายขันธ์แล้วก็เอาไปไม่ได้ ในชีวิตของคนเรานั้นมีความเป็นอนิจจังความไม่เที่ยง ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้บังคับบัญชาไม่ได้นะมันปรากฏอยู่เนืองนิด แต่คนทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่รู้จัก โทษหรือว่าไม่รู้จักเข็ดไม่รู้จักจำ ในสิ่งเหล่านี้ เพราะอะไร เพราะว่ามนุษย์ที่เกิดขึ้นมานั้น มีรางวัลอยู่ คือรางวัลของมนุษย์นั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัส หมายเอา ความยินดีในรูป ความยินดี ในเสียง ความยินดีในกลิ่นความยินดีในรส ความยินดีในกามคุณห้าเป็นต้น นี่เป็นรางวัลของมนุษย์นะเป็นรางวัลของคน คนเรานั้นยินดีในกามคุณทั้งห้าคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อารมณ์ต่างๆจึงอยากจะเวียนว่ายตายเกิดนะ จึงอยากจะเป็นเทพไทยเทวาอยากจะเป็นเจ้าฟ้าองค์อินทร์องค์พรหมอยากจะเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์อยากจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิอยากจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อยากจะเป็นดาราอยากจะเป็นคนสวยคนงามเป็นต้น อันนี้เป็นไปด้วยอำนาจของ ตัณหาเป็นไปด้วยอำนาจของกามคุณนะ สิ่งเหล่านี้เป็น รางวัลของคนนะ คนเรามีสิ่งเหล่านี้กระตุ้นก็ทำให้อยากจะเวียนว่ายตายเกิด อยากจะแสวงหาภพ อยากจะแสวงหาภูมิ อยากแสวงหาที่เกิดต่างๆ เพราะอะไร เพราะว่า รางวัลมันน่า ดีใจน่าพอใจเหลือเกิน รางวัลเหล่านี้แหละ คนทั้งหลายทั้งปวงต้องดิ้นรน ทำมาหากิน อดตาหลับขับตานอนหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน อาบเหงื่อตางน้ำนอนกลางดินกินกลางหญ้านอนกลางดินกินกลางทราย บ่าแบกหลังหนุนอะไรต่างๆ ก็เพราะกามคุณทั้งห้านี่นะ ไม่ใช่อย่างอื่นนะ อันนี้เป็นรางวัลของมนุษย์นะ เป็นรางวัลของคนที่เกิดขึ้นมา ที่ดิ้นรนต่อสู้ต่างๆ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่า รางวัลที่เป็นของมนุษย์นี่นะเป็นของนิดหน่อย เหมือนกับเหยื่อที่มันอยู่ปลายเบ็ด ปลาที่มันไปกินเหยื่อเนี่ย มันจะมีความอร่อยสักเท่าไหร่นะ แค่เหยื่อมันนิดหน่อยกินเข้าไปแล้วก็เบ็ดมันก็มาเกาะที่ปากบ้างเกาะที่ตาบ้าง ก็ทำให้เกิดความทุกข์เกิดความทรมาน กับความที่มันอร่อยอร่อยแค่เหยื่อที่มันอยู่ปลายเบ็ดนะ จะอร่อยขนาดไหนเชียว ความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากเบ็ดมันเกี่ยว ที่ตาบ้างที่ปากบ้างเนี่ย มันทุกข์ทรมานนะ เหมือนกับที่เรายินดีในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในกามารมณ์ในกามคุณต่างๆ เราก็ต้องทนทุกข์ทรมานในการทำไร่ไถนาในการทำสวนในการทำมาค้าขาย ในการเลี้ยงดูลูกหลานอะไรต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่าง ตลอดชีวิตของเรานี่ทนทุกข์ทรมาน เพื่อที่จะได้ ลิ้มรสแห่งความยินดีในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสนะ เนี่ยรางวัลของมนุษย์เนี่ยมีประมาณนั้นนะ แต่ว่าเรายินดี ในสิ่งที่เป็นรูปเป็นเสียงเป็นกลิ่นเป็นรส แต่เราต้องทนทุกข์ทรมานเหมือนกับที่ปลามันยินดีต่อความอร่อยอร่อย ที่ข้างในมันซ่อนเบ็ดไว้ ความทุกข์ที่เราได้นะ มันก็เหมือนเบ็ดที่มันเกี่ยวนั่นแหละ ดิ้นยังไงก็ไม่หลุด ดิ้นยังไงก็ไม่พ้น ในที่สุดมันก็ตายคาเบ็ด เราก็ตายคาความยินดีในรูป ตายคาความยินดีในเสียง ตายคาความยินดีในกลิ่นในรสในสัมผัส ในอารมณ์ต่างๆ นอกจากนั้นท่านก็อุปมาอุปไมย รางวัลของมนุษย์นั้นเหมือนกับความฝันนะ รางวัลมนุษย์นั้นเปรียบเสมือนกับความฝัน ความฝันนั้นเราจะฝันดีขนาดไหนก็ตาม ตื่นขึ้นมาแล้วมันก็หายไป เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นความฝัน มันไม่เป็นของที่แน่นอน รางวัลชีวิตของเราก็เหมือนกัน เราคิดว่าเราจะมีความสวยความงามก็ไม่ใช่ ไม่นานมันก็แก่ต้องชรา เราคิดว่าเราจะมีร่างกายแข็งแรงก็ไม่ใช่ ร่างกายของเราก็ทุรพลภาพไปตามลำดับลำดับ เนี่ยมันไม่เป็นของที่ยั่งยืน มันเป็นของนิดหน่อยเหมือนกับความฝันตื่นขึ้นมาแล้วก็เลือนลางไป ความสุขอันเกิดจากความเป็นมนุษย์ก็ดี ความแข็งแรงจากความเป็นมนุษย์ก็ดี ความภาคภูมิใจ ความอิ่มอกอิ่มใจในความเป็นมนุษย์ก็ดี มันก็เป็นของนิดหน่อย นี่มันปรากฏนิดหน่อยเหมือนกับความฝัน เราจะถือเอาจีรัง ยั่งยืนก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นความฝัน ชีวิตของเรานั้นก็อุปมาอุปไมยเหมือนกับความฝันนั่นเอง แม้แต่อัตภาพของเราก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วความจริงมันจะตั้งอยู่ในความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาของร่างกายได้อย่างไร นี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสอย่างนั้นนะ นอกจากนั้นก็ เปรียบเสมือนกับของที่ยืมเขามา คือของที่ยืมเขามาแล้วเราต้องส่งนะ ขณะที่ยืมมาก็ดีใจ เราอยากได้เงิน มาทำทุนมาค้าขายมาช่วย แม่ป่วยพ่อป่วย มาสร้างบ้านมาซื้อรถ แต่เราไม่มีเงินเราก็อยากจะยืมเงิน เราก็เขียน หลักการต่างๆ ในการที่เรามีอาชีพอย่างโน้นมีอาชีพอย่างนี้ เพื่อที่จะให้เขาไว้วางใจ พยายามหาตัวเลข พยายามหา เหตุผลอะไรต่างๆให้มันลงตัว เพื่อจะยืมเงินธนาคาร เพื่อที่จะมาดูแลพ่อแม่ที่เจ็บที่ป่วย เพื่อที่จะเอามาค้าขายเอามาสร้างบ้านซื้อรถเป็นต้น เมื่อเรา เขียนเหตุเขียนผลพอสมควรแล้วเราก็ ไปยื่นธนาคาร ธนาคารเขาก็อนุมัติ เมื่อธนาคารอนุมัติเราก็ดีใจนะ ที่ยืมเงินได้ แต่ความดีใจที่เรายืมเงินได้นั้นมันซ่อนความหวาดหวั่น ที่เราจะต้องเอาเงินไปคืน มันจะมีความทุกข์ที่เราจะต้องหาเงินพร้อมทั้งดอก ที่เราจะต้องคืนเขา นี่มันเป็นความทุกข์นะ ความสุขที่มันมีความทุกข์ซ่อนอยู่ ชีวิตของคนก็เหมือนกัน มีความสุขแต่ว่ามีความทุกข์ซ่อนอยู่ เพราะอะไรเพราะเราต้องแก่ ว่าเราต้องเก็บ เราต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ เราต้องพลัดพรากจากแม่ เราต้องพลัดพรากจากพ่อ เราต้องพลัดพรากจากลูกจากเมีย เราต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ เราต้องละทิ้งสรีระร่างกายของเรา ในเมื่อร่างกายแตกตายทำลายขันธ์ไป นี่ชีวิตที่มีความสุข แต่ว่าความทุกข์มันซ่อนอยู่ข้างใน ทุกชีวิตเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น เราจะหาความสุขได้อย่างไร เราจะมีความสุขที่ความทุกข์ซ่อนอยู่เนี่ย เราจะปิดบังตัวเองได้อย่างไร เพราะเรารู้ตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้ว เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึงตรัสว่า เปรียบเสมือนกับของที่ยืมเขามา ของที่ยืมเขามาต้องใช้คืนนะ เขาต้องเอาคืนไป ร่างกายของเราก็เหมือนกัน อวัยวะของเราก็เหมือนกัน ต้องคืนสู่ความเป็นธรรมชาตินะ ดินต้องคืนสู่ดินน้ำต้องคืนสู่น้ำไฟลมก็ต้องไปสู่ธาตุไฟธาตุลมของเขา นี่เราต้องคืนเขานะ เราจะมายึดมั่นถือมั่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นความสุขที่ซ่อนความทุกข์เนี่ย มันจึงเปรียบเสมือนกับของที่ยืมเขามามันไม่แน่นอน นอกจากนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่า รางวัลของมนุษย์นั้นมันเป็นของนิดหน่อย เหมือนกันกับหมาแทะกระดูก เหมือนกับหมาตัวหนึ่งเนี่ยมันอดอาหารนาน เมื่ออดอาหารมานานๆแล้วเนี่ย มีบุรุษใจดีคนหนึ่ง ทิ้งชิ้นกระดูกลงไป แต่ชิ้นกระดูกนั้นก็มีเนื้อติดอยู่นิดหน่อย แต่เป็นเนื้อแห้งๆ เนื้อนิดหน่อยที่มันติดอยู่ แล้วก็มีคราบเลือด นิดหน่อยติดอยู่ที่กระดูกนั้นแหละ โยนลงไปให้หมา หมาตัวนั้นก็ดีอกดีใจอย่างมาก แล้วก็คาบกระดูกก็วิ่งไปแล้วหาที่อันเหมาะสม ก็แทะกระดูกเลียกระดูกอยู่งั้นแหละ กลืนกินน้ำลายตัวเอง ก็คิดว่ามันอร่อยอร่อยมาก ถ้ามีหมาตัวอื่นจะมาแย่งก็ต้องกัดกัน เป็นประวันกัน ก็แย่งเนื้อแย่งกระดูก หมาตัวนั้นมันจะอิ่มขนาดไหนลองนึกดูสิ เนื้อมันไม่มีมันติดนิดๆหน่อยๆ แล้วก็มีแต่คราบเลือด มันก็กลืนกินน้ำลายตัวเองนั่นแหละ กลืนกินก็นึกว่าอร่อยมากมาย ลองคิดดูที่ว่า หมานั้นจะอิ่มท้องไหม มันจะมีความอิ่มหนำสำราญไหม มันไม่มีความอิ่มหนำสำราญ กินแล้วก็ไม่หายหิว บุคคล ผู้ที่เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ก็เหมือนกัน บริโภครูปก็ดี บริโภคเสียงก็ดี บริโภคกลิ่นก็ดี บริโภครสก็ดี บริโภคสัมผัสต่างๆก็ดี ก็ไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอ ยิ่งกินยิ่งกระหาย ยิ่งดื่มยิ่งกระหาย ยิ่งเสพยิ่งกระหาย เหมือนกับหมามันแทะกระดูกนั่นแหละ ไม่มีมันอิ่ม จะแทะตั้งแต่วันเกิดจนถึงวันตาย มันก็ไม่อิ่ม เพราะไม่เป็นสภาพที่หมานั้นจะอิ่มได้ บุคคลผู้บริโภครูปก็ดี บริโภคเสียง บริโภคกลิ่น บริโภครส บริโภคสัมผัส ทั้งหลายทั้งปวงก็ดี ก็ไม่มีความอิ่มหนำสำราญได้เหมือนกัน จะบริโภคมากมายขนาดไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นรางวัลของมนุษย์นั้นเป็นของนิดหน่อย ถ้าเรามาคิด ถึงรางวัลของญาติของโยมของคนทั่วไป ที่เกิดขึ้นมาในโลกใบนี้นะ รางวัลของเขาก็จะประมาณนี้แหละ แต่คนทั้งหลายทั้งปวงก็ยินดี ที่จะต้องเวียนว่ายตายเกิด ขอให้ข้าพเจ้าได้มาเกิดเป็นคู่ผัวตัวเมีย ขอให้ข้าพเจ้าได้มาเกิดเป็นลูกของพ่อของแม่ ได้มาเกิดเป็นเนื้อคู่อะไรทำนองนี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นผู้มีทรัพย์มาก มียศถาบรรดาศักดิ์มาก มีฤทธิ์มาก มีปัญญามากเป็นต้น อันนี้เรียกว่ายังปรารถนาวัฏฏะไปเรื่อยๆอยู่ ในลักษณะอย่างนั้น บุคคลผู้ที่ปรารถนานิพพานนั้นมันมีน้อยนะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นย่อมวิ่งเลาะตามชายฝั่ง แต่จะข้ามซึ่งห้วงแห่งมหรรณพภพสงสารจะข้ามซึ่งแม่น้ำนั้นนะไม่ค่อยข้าม วิ่งเลาะไปเรื่อยนั่นแหละ เหมือนกับที่คนเราทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละ ปรารถนามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติปรารถนาความร่ำความรวยปรารถนาความสวยความงามปรารถนายศถาบรรดาศักดิ์ ปรารถนาเงินในนองทองในมา แต่ไม่ปรารถนาพระนิพพาน วิ่งเลาะตามชายฝั่งไปอย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นบุคคล ผู้ที่เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นน่ะ จึงยินดีกับของนิดหน่อย นี่เป็นรางวัลนะ เป็นรางวัลของคนทั่วไป แต่รางวัลของบุคคลผู้ที่มานับถือพุทธศาสนานั้น ไม่ใช่รางวัลนิดหน่อยอย่างนี้นะ รางวัลของบุคคลผู้มานับถือพุทธศาสนานั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงตรัสว่ารางวัลนั้นคือการให้ทาน รางวัลนั้นคือการรักษาศีล รางวัลนั้นคือการเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนะ คือบุคคลผู้ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วมีโอกาสมานับถือพุทธศาสนา มีโอกาสมาให้ทานเนี่ย ถือว่าเป็นรางวัลเป็นกำไรของชีวิตนะ เทวดา กับมนุษย์ของเรานั้นนะต่างกันนะ เทวดานั้นมีความเลิศ มีความประเสริฐกว่ามนุษย์ ด้วยฐานะก็คือหนึ่ง รูปอันเป็นทิพย์ สอง อาหารอันเป็นทิพย์ สาม อายุอันเป็นทิพย์นะ มีรูปอันเป็นทิพย์ มีอาหารอันเป็นทิพย์ มีอายุอันเป็นทิพย์ แต่ มนุษย์ของเรานั้นก็มี ความที่เกินกว่าเทวดา ก็คือให้ทานได้ รักษาศีลเจริญภาวนา บรรลุมรรคผลนิพพานได้ ทำบุญทำทาน อดกั้นความโกรธความโลภความหลงเจริญสมถะเจริญวิปัสสนากรรมฐานได้ ดีกว่าเทวดา เนี่ยถ้าเรานึกดูว่าเราจะเอาอะไร ถ้าจะให้เราไปเกิดเป็นเทวดาหรือมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย เราจะเลือกเกิดเป็นอะไรดี ถ้าเรา เลือกเกิดเป็นเทวดาเราก็จะมีอายุอันเป็นทิพย์ มีรูปอันเป็นทิพย์ มีอาหารอันเป็นทิพย์ แต่เราก็จะเพลิดเพลินอยู่กับทิพย์สมบัติ อารมณ์มันเป็นทิพย์ อาหารมันเป็นทิพย์อยู่อย่างนั้นแหละ วันแล้ววันเล่า ปีแล้วปีเล่า เดือนแล้วเดือนเล่า เหมือนกับเราเพลิดเพลิน ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสตอนที่เราเป็นอายุสิบห้าปีสิบหกปีนั่นเอง มีความเพลิดเพลินในสิ่งนั้น แต่มนุษย์ของเรานั้นเนี่ย มีความประเสริฐกว่าเทวดา ก็คือมีโอกาสให้ทาน รักษาศีลเจริญสมถะ เจริญวิปัสสนา สามารถรักษาศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อ สามารถเจริญสมถะได้ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานอรูปฌาน สามารถบรรลุมรรคผลนิพพาน สำเร็จเป็นพระโสดาบันเป็นต้นได้ นี่ถ้าเรา เป็นผู้มีสติมีปัญญาเราลองนึกดูซิว่า เราจะเลือกเกิดเป็นเทวดาหรือเราจะเลือกเกิดเป็นมนุษย์ นี่เราลองนึกดูซิ ถ้าเราไม่ หลงจนเกินไป เราก็จะไม่ได้แก่เปล่านะ เราก็จะแก่ไปด้วยทาน แก่ด้วยศีล แก่ด้วยสมาธิ แก่ด้วยมรรคด้วยผลนะ แต่ถ้าเราไม่รู้จักธรรมะ ไม่รู้จักพุทธศาสนา เราอาจจะแก่เปล่านะ โบราณว่าคนโง่แก่เปล่าเหมือนโคถึก มากแต่เนื้อหนังมังสา แต่ปัญญาหาเพิ่มขึ้นไม่ เนี่ยโบราณท่านกล่าวอย่างนั้นนะ เราทั้งหลายทั้งปวงผู้มีโอกาส ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม มีโอกาสให้ทาน ชื่อว่าประเสริฐกว่าเทวดานะ เรามีโอกาสรักษาศีล จะเป็นศีลห้า ศีลแปด ศีลสิบ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเนี่ย เราประเสริฐกว่าเทวดา เทวดาก็ยังกระยิมอิจฉาเรา อยากจะทำเหมือนเรา อยากจะมีโอกาสให้ทานกับพระคุณเจ้าอยู่บ่อยๆ อยากจะทำทานอยู่บ่อยๆ อยากจะใส่บาตรอยู่บ่อยๆ แต่มันก็เป็นไปได้ยาก เพราะมันคนละภพคนละภูมิกัน เขาก็อยู่ภูมิของเขา เราก็อยู่ภูมิของเรา นอกจากนั้นเขาก็อยากรักษาศีล แต่เนื่องด้วยในอารมณ์อันเป็นทิพย์อันปราณีตเนี่ย มันก็ทำให้ลุ่มหลง ทำให้เพลิดเพลิน ทำให้ลืมศีลลืมธรรม ลืมทาน ลืมภาวนาไป ความเป็นมนุษย์ของเราก็มีโอกาสเจริญสมถะ เจริญวิปัสสนากรรมฐาน อันนี้ก็ถือว่าเป็นรางวัล ของมนุษย์นะ ตามหลักของพุทธศาสนา แต่ถ้าเป็นรางวัลสูงขึ้นไปก็คือ เราต้องยังสมาธิสมาบัติให้เกิดขึ้นมาให้ได้ แต่ถ้าเราอยากจะได้รางวัลสูงขึ้นไปกว่านั้นอีก ที่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงกระหยิ่มดีใจอยากได้นะ ก็คือการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ภิกษุใดที่เจริญ วิปัสสนากรรมฐานนั้นนะ เทวดาทั้งหลายทั้งปวงกระหยิ่มยินดีกับภิกษุรูปนั้นอย่างยิ่งนะ จะเป็นพระก็ดี จะเป็นเณรก็ดี จะเป็นพระขาวก็ดี จะเป็นแม่ชีก็ดี จะเป็นญาติโยมก็ดี เจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย เทวดาทั้งหลายทั้งปวงก็กระหยิ่มยินดีอย่างยิ่งนะ ท่านกล่าวว่าเทวดา ย่อมกระหยิ่มยินดี ต่อบุคคลผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน เหมือนสัตว์นรกทั้งหลายทั้งปวง ที่อยู่ในนรก รู้ข่าวว่า บุคคลคนนี้พ้นจากนรกแล้วไปเกิดในสวรรค์ สัตว์นรกทั้งหลายทั้งปวงย่อมยินดีสาธุการ รู้ว่าสัตว์ นรกตนนี้พ้นจากนรกแล้วมาเกิดในมนุษย์ไปเกิดบนสวรรค์ ย่อมยินดีกับสัตว์เหล่านั้น มีความยินดีมีความปราโมทย์ว่าโอ้เมื่อไหร่เราจะพ้นจากนรกเสียที เมื่อไหร่เราจะพ้นจากความทุกข์ในนรก เมื่อไหร่เราจะพ้นจากไฟในนรกอันร้อนแรง เมื่อไหร่เราจะพ้นจากหอกที่เขาทิ่มแทง เมื่อไหร่เราจะพ้นจากเครื่องจองจำ ขึ้นต้นงิ้วน้ำ มีหมาตัวเท่าช้างสาร มีฟันเหมือนกับมีดโกน มีแร้งตัวเท่าช้างสาร มีจงอยปากเหล็ก คอยสับคอยแทงอยู่เป็นประจำ ก็จะทนทุกข์ทรมาน สัตว์นรกทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้กล่าวว่า เมื่อไหร่เนาะข้าพเจ้าจะได้พ้นจากนรกสักที มีความกระยิมยินดีเมื่อรู้ว่าคนอื่นไปเกิดในมนุษย์ไปเกิดบนสวรรค์ก็ยินดีอย่างยิ่ง สัตว์นรกทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ยินดีต่อบุคคลผู้ไปเกิดในมนุษย์สวรรค์อย่างนี้นะ เทวดาก็ยินดี ต่อบุคคลผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐานอย่างนั้นเหมือนกันนะ เทวดาก็ยินดีต่อบุคคลผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐานเหมือนกับสัตว์นรกผู้ยินดีต่อบุคคลผู้ไปเกิด ในมนุษย์สวรรค์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงผู้มาประพฤติปฏิบัติธรรม เราก็ยินดีในภพในภูมิของเรา มีโอกาสดีที่เรามีโอกาสได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม มาสร้างกำไรแห่งชีวิต กำไรแห่งชีวิตไม่ใช่รูปใช่เสียงใช่กลิ่นใช่รสอย่างที่ว่ามานะ อันนั้นเป็นความยินดีนิดหน่อย เป็นรางวัลนิดหน่อยที่ พญามารมันให้เรามานะ มันเป็นพวงดอกไม้ของพญามาร มันเป็นหลุมพรางของพญามาร มันเป็นอาหารของพญามารที่เสิร์ฟให้เรา แต่ว่าสิ่งที่ เป็นรางวัลที่แท้จริงคือการให้ทานนี่แหละ การรักษาศีล การเจริญสมถะ การเจริญวิปัสสนา ตลอดถึงมรรคผลพระนิพพานเป็นรางวัล เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราทั้งหลายทั้งปวงอย่าประมาท ในการประพฤติปฏิบัติธรรม อย่าเห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า อย่าเห็นแก่การเวลาที่มันยังเหลืออยู่ ว่าเรายังไม่แก่ เรายังมีร่างกายแข็งแรง เรายังมีทรัพย์สมบัติมากอยู่ ใครจะรู้ความตายในวันพรุ่งได้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราทั้งหลายทั้งปวงตั้งอยู่ในความไม่ประมาท วันนี้อาตมาภาพได้กล่าวธรรมมาก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา ผู้ใดมีสมาธิดีก็นั่งต่อไป ผู้ใดมีสมาธิคลายแล้วก็กำหนดออกเพื่อเตรียมตัวแผ่เมตตา